มีผลไม้ใหม่มาอวดอีกแล้วจ้า กินลูกพรุนเบื่อเบื่อก็มาต่อด้วยองุ่นนะคะเพื่อนๆ องุ่นก็มี 6-7 สายพันธุ์นะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวกินพันธุ์นี้เบื่อเบื่อพันธุ์อื่นก็ตามมานะคะ ดูองุ่นดูองุ่น บริเวณรอบบ้าน อู้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวไป เดี๋ยวไป ลูกไอ้นั่น พรุนป่า พรุนป่า เดี๋ยวจะพาไปดู นี่นะคะองุ่น ตัดใบออกยังไม่หมดเลย เดี๋ยวไป โอ้ย นี่เป็นโรคแล้วนี่ อันนี้ไร้เม็ด นี่เห็นไหม ขึ้นราแล้ว ร่วง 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 เป็นโรค สีดำ สีดำเริ่มออก เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว นี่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  ใกล้จะได้กินแล้ว แทนแทนแทน นี่ไง เพื่อนๆจ๋า นี่ไง สุกก่อนเพื่อนนะคะ สีดำ นี่ นี่ นี่มาฝั่งนี้นี่ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้วจ้า ใกล้แล้วจ้า แฟนยายมาตัดหญ้าเมื่อวาน อุ้ย นิ้วแม่มด กีวี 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 มินิ มินิกีวี กีวีนี่เดี๋ยวจะตัดทิ้งนะ ออกดอกไม่ติดลูก นี่นิ้วแม่มดของเรา ก็จะประมาณนี้นะคะ บริเวณข้างหลังบ้าน ข้างหลังบ้าน นี่ มืดมาอีกแล้ว จะเอายังไงดี <laughs> จะเอายังไงดี มืดมาอีกแล้ว ว้าว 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 มีเพื่อนถามผลไม้เยอะแยะ กินยังไงหมด บางอย่างยายก็เก็บแค่พอกินนะคะ คือทำไมปลูกเยอะ บางอย่างมันก็มีอยู่ในสวนแล้ว พวกแอปเปิล พวกลูกแพรอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เราปลูกบางอย่างก็ไม่ได้ต้องดูแลอะไรมากมาย ขุดๆ ถมๆ ทิ้งไว้ เราก็ไม่เสียดาย แต่พวกผักพวกอะไรนี่เราแบบ ถ้าดูแลต้องรดน้ำใส่ปุ๋ย มันก็จะเก็บถนอมอาหารไว้เนาะ ไม่ได้ปลูกไว้โชว์นะ แต่พวกองุ่นพวกอะไรเงี้ยไม่ได้ทำอะไรเนาะ รดน้ำแต่แรกๆ ที่ปลูก อุ้ย สวยเนาะเพื่อนๆ นะ ดูดิ ว้าย ดูดิ สวยเนาะ ว้าย เจ้าขน้อยไม่อะ เออ ไอ้ขา มัวแต่มองข้างบน โอ้ย <laughs> มัวแต่มองข้างบน ห้อยแล้วห้อย สวยจังเลย สวยจังเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูลูกพรุนป่า มองไปเห็นเหลืองอร่ามแล้ว เดี๋ยวแต่อีกคลิปหนึ่งเด้อ คลิปนี้อวดองุ่นก่อน ระยิบระยับอยู่ข้างล่างนะ สวยๆ มองมาจากหน้าต่างข้างบ้านนี่ เนี่ย มองนะจากข้างบ้าน มันอะไรจะฟินขนาดนั้นเพื่อนๆ นี่ มองมา แต่มันเป็นสีเขียวนะ ถ้าเป็นสีม่วง โอ้โห สีดำอะนะ จะสวยกว่านี้เนาะ ไปะเพื่อนๆ แค่นี้แหละ คลิปนี้เอานิดๆ หน่อยๆ เดี๋ยวจะพาไปดูลูกพรุน มองไปเหลืองอร่ามแล้วนั่น